วันนี้เราอยู่กันที่วัดเสาธงทอง เราจะมาเล่าประวัติความเป็นมาพร้อมชมบรรยากาศของวัดกันค่ะ วัดเสาธงทองเดิมทีชาวบ้านเรียกกันว่าวัดสะทุง เป็นวัดที่สร้างมานานกว่า 700 ปี แล้วต่อมาได้ทรุดโทรมลงและมีการบูรณะใหม่ในปีพ.ศ. 2519 และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาในวันที่ 17 กันยายน พ.ศ. 2519 ในปัจจุบันวัดเสาธงทองเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เดี๋ยวเราจะพาไปชมภาพและบรรยากาศภายในวัดกันค่ะ ได้รับชมภาพและบรรยากาศกันไปแล้ว เรามาฟังเนื้อหาเพิ่มเติมกันเลยดีกว่าค่ะ ที่นี่ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นจุดเด่นนั่นก็คือป่าช้าคาเฟ่ ถือว่าเป็น iconic เลยค่ะ ในส่วนของป่าช้าคาเฟ่นั้น ซึ่งเป็นร้านกาแฟและตลาดนัดที่เปิดให้บริการภายในบริเวณวัด เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมท้องถิ่น ซึ่งป่าช้าคาเฟ่ไม่เพียงแต่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาเยี่ยมชมวัด แต่ยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในเชิงวัฒนธรรมท้องถิ่น และสร้างภาพลักษณ์ที่ดูน่าสนใจให้กับจังหวัดเพชรบูรณ์อีกด้วยค่ะ และที่นี่นะคะยังมีการตกแต่งจิตรกรรมการวาดภาพบนโอ่งที่สื่อถึงรูปผีต่างๆ และสื่อถึงวิถีชีวิตของชาวตำบลนายม จนกลายเป็นไวรัลในสื่อโซเชียลต่างๆ และยังออกข่าวตามช่องต่างๆ ซึ่งมีดาราและนักท่องเที่ยวชื่อดังมากมายเข้ามาเยี่ยมชม และนอกจากบรรยากาศข้างล่างแล้ว เราจะพาไปดูบรรยากาศข้างบนกันค่ะ ซึ่งการเดินชมบรรยากาศข้างบน เราจะเดินชมโดยการเดินบนสะพานไม้ที่วัดได้สร้างขึ้น เมื่อเราเดินขึ้นไป เราจะเห็นวิวเป็นท้องทุ่งนา และได้เห็นหมู่บ้านหรือบ้านของชาวบ้านในละแวกนี้ เชิญรับชมภาพและบรรยากาศข้างบนกันได้เลยค่ะ และต่อไปเราไปรับฟังและรับชมการสัมภาษณ์เจ้าอาวาสและชาวบ้านในชุมชนที่มาทำการค้าขายกันค่ะ
นมัสการค่ะพระอาจารย์ อยากจะสอบถามว่าที่วัดนี่อยู่มานานแค่ไหนแล้วคะ
โอ้วัดเสาธงทองใช่ไหม
ใช่
วัดเสาธงทองก็มีประวัติมาตั้งแต่ปี 2479 ก็ เกือบ100 ปี นะแต่ว่าก็ ก่อนหน้านั้นก็คือ เคยมีเจ้าวาดอยู่ 7 รูปแล้วก็ร้างไป แล้วก็มาเมื่อปี 2514 ก็มีหลวงพ่อชด พระครูวิบูลย์พัชรยานท่านได้มาบูรณะปฏิสังขรณ์ เริ่มสร้างเสนาสนะถาวรวัตถุเช่นศาลากุฏิ อุโบสถหลังเก่านะแล้วก็ได้ ฝังลูกนิมิตหรือว่าได้วิสุงคามสีมาในพ.ศ. 2520 นะ แล้วก็ ต่อมาในปี 2541 ก็ได้สร้างอุโบสถหลังใหม่โดยหลวงพ่ออดีตเจ้าวาดองค์ที่แล้วคือหลวงพ่อพระครูวิบูลย์พัชรยานหรือว่าหลวงพ่อพระครูสุรินทร์ นะ <coughs> โดยตอนนี้สองทองก็มีเจ้าวาดทั้งหมด10 รูปนะ10 รูปนะรูปปัจจุบันก็คือพระอาจารย์พระมหาจักรพันธ์เมติโก นะ แต่ก่อนวัดสองทองก็เป็นวัดที่มีกิจกรรมก็คือการปฏิบัติธรรมของพระภิกษุสงฆ์และอุบาสกอุบาสิกาซึ่งก็จัดทุกๆปีนะงานปริวาสกรรม งานปฏิบัติธรรมประจำปี แล้วก็เป็นวัดที่จัดกิจกรรมเกี่ยวเนื่องกับสังคมอยู่เรื่อยมา ประเพณีที่โดดเด่นของสองทองก็คือประเพณีตักบาตรเทโว ซึ่งเป็นประเพณีที่คนทั้งตำบลนายมจะมาร่วมกันตักบาตรในวันออกพรรษานะครับก็จะเป็นประเพณีใหญ่ของวัดสองทอง
อืม
จากนั้นมาในปี 2563 ก็เริ่ม มีการพัฒนาพื้นที่หน้าวัดณตรงนี้นะแต่ก่อนเป็นพื้นที่รกร้างว่างเปล่า นะเป็นพื้นที่รกร้างว่างเปล่าเป็นป่าช้าเก่านะเป็นป่าช้าเก่า ก็มีการมาปรับภูมิทัศน์มาการจัดทำสวนแล้วก็ เริ่มเปิดร้านกาแฟแล้วก็พัฒนาจนกลายมาเป็นป่าช้าคาเฟ่
อ๋อ
ตอนนี้ก็ผ่านมา4 ปีแล้วสำหรับป่าช้าคาเฟ่นะครับแต่ถ้าเกิดประวัติของวัดสองทองนั้นก็คือ ตั้งแต่ปี 2479
อ๋อ ค่ะ แล้วไอเดียของป่าช้าคาเฟ่ที่แบบมีมาเรื่อยๆแบบไม่ซ้ำจำเจให้ลูกค้าเข้ามาแบบรู้สึกแบบโอ้แปลกใหม่มากไม่เหมือนเดิมที่เข้ามานี่คือยังไงคะ
ก็ คือมันก็มีการเพิ่มเติมในส่วนที่ทำให้คนเกิดความสนใจขึ้นมาเลยเพราะว่า สมมติถ้าเราอยู่อย่างเดิมเนี่ยลูกค้าเข้ามาก็อาจจะเจอมามาก็เหมือนเดิมมาบ่อยๆก็เหมือนเดิมก็เลยคิดว่า เราก็อาจจะเพิ่ม สิ่งนู้นมามั่งสิ่งนี้มามั่ง แต่เริ่มแต่ก่อนก็คือจะเป็นรูปวาดก่อนรูปวาดของผีก่อนเนาะใช้เป็นรูปวาดก่อนนะแรกๆพอต่อมาก็มาคิดว่ารูปวาดมันน่าจะ ไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ก็เริ่มมาเป็นรูปปั้น <laughs> รูปปั้นก็เริ่มมีปั้น หลายๆอย่างขึ้นมาเนาะล่าสุดก็เป็นอนง ก็เกิด <laughs> อนง
อันนี้คือยิบมาจากหนังใช่ไหมคะอนง
มาจากหนังเลย
อ๋อ
ใช่อนงมาจากหนังเพราะเป็นหนังผีแต่อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับหนังอันนี้คือไอเดียคิดเองเลยว่าเป็นผีก๋วยเตี๋ยว ผีกาแฟแต่ตั้งชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Coffee กับ Noodle แล้วก็มีผีในตำนานเช่น ยายหยิบใช่ไหม แล้วก็มีกระสืออะไรเงี้ย
อ๋อโอเคค่ะ แล้วในอนาคตนี่มีแผนว่าจะปรับปรุงป่าช้าคาเฟ่ให้แบบ ดูสวยกว่านี้ไหมคะ
ก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะมันหยุดอยู่กับที่ไม่ได้แล้วถ้ามันเป็นคาเฟ่แล้วนะ
ก็คือต้องเพิ่มความแปลกใหม่เข้ามาเรื่อยๆให้ลูกค้าแบบรู้สึกว้าวตลอดเวลา
ใช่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  ใช่
ค่ะส่วนเรื่องร้านค้านี่เป็นมายังไงคะ
ร้านค้าก็คือเกิดจากเมื่อเราพัฒนาพื้นที่ตรงนี้เนาะ จนเป็นสวนเป็นมีที่นั่งอะไรเงี้ยเรานั่งคิดว่าเอ๊ะทำยังไงจะให้พื้นที่ตรงเนี้ย มีความพัฒนาต่อเนื่องและยั่งยืน ก็เลยคิดว่าถ้ามันจะพัฒนาได้มันต้องมีงบประมาณใช่ไหมโดยที่เราจะไม่ไปเอางบประมาณของวัดก็คือไม่ไปยุ่งกับเงินกฐินพระป่าที่ มีไว้เพื่อก่อสร้างวัตถุด้านในถ้าทำด้านนอกเราก็ควรจะมี รายได้ที่เกิดจากตรงนี้ก็เลยเกิดเป็นร้านกาแฟขึ้นมาเพื่อจะเอารายได้จากร้านกาแฟเนี่ยมาพัฒนาพื้นที่หน้าวัดโดยตรง แต่ก่อนมันไม่มีอะไรเลยเนาะโต๊ะก็มีแค่ตัวเดียวก็เกิดจากร้านกาแฟหมดแล้วโต๊ะทุกตัวที่เกิดมาแม้แต่ว่าหินที่ลงแต่ละรถอะไรเงี้ยก็คือเกิดจากร้านกาแฟ รายได้จากร้านกาแฟคราวนี้ร้านกาแฟเกิดจากว่า เอ๊ะเราจะใช้สูตรกาแฟอะไรแล้วก็ เพราะพระอาจารย์เป็นคนชอบฉันกาแฟก็เลยใช้สูตรที่เราคิดขึ้นมาเอง
อ๋อ
โดยการลองเทสลองชิมว่ากาแฟแบบไหนที่มันเราชอบเงี้ยก็เกิดเป็นร้านกาแฟ เมื่อมีร้านกาแฟเริ่มมีชื่อเสียงแล้วออกข่าวออกโซเชียล เมื่อคนมาเยอะปุ๊บคนก็เริ่มถามหาอาหาร เขามาแล้วไม่มีแต่เครื่องดื่มไม่มีอาหาร เราก็เลยเริ่มมีอาหารขึ้นมาจากส้มตำมามีก๋วยเตี๋ยว แล้วก็มีอาหารตามสั่งมีผัดไทย แล้วก็ยังมีของกินเล่นเช่นเฟรนช์ฟรายแล้วก็มี พืชผักสวนครัวของชาวบ้านก็เอามาขายก็ มาเนี่ย4 ปีมันก็มีการเพิ่มมาเรื่อยๆนะ
อืม
จนทุกวันนี้ก็มีอย่างที่เราเห็น
ค่ะแล้วเมนูแนะนำของที่นี่ที่มาแล้วต้องชิมไม่ได้เลยนี่เป็นเมนูอะไรคะ
อันนี้หมายถึงน้ำหรืออะไร
เป็นน้ำ
โอ้น้ำก็ต้องเป็นกาแฟนะ
กาแฟ
กาแฟสดใช่
ก็คือที่โดดเด่นของที่นี่คือกาแฟ
ใช่เพราะกาแฟของเราเนี่ยจะมาในสายเข้ม
อืม
นะหอมเข้มนะ เพราะว่าด้วยความที่พระอาจารย์เป็นคนชอบฉันกาแฟ
อืม
ก็จะตะเวนฉันกาแฟในอำเภอเมืองหรือไปเขาค้อไปหลายๆที่อะไรเงี้ย เราก็เลยจะชอบรสชาติกาแฟที่ เราคิดว่าต้องรสชาติเนี้ยต้องเข้มหอมและเข้ม
อืมค่ะ
ขออนุญาตนะคะ หนูขออนุญาตสัมภาษณ์ป้าหน่อยนะคะ
ค่ะ
คุณป้าอยู่นี่มากี่ปีแล้วคะ
4 ปีแล้วค่ะตั้งแต่ป่าช้าเริ่มนะคะ
ค่ะ
พอปีนี้ย่างเข้าปีที่เข้าย่างเข้าปีที่5แล้วค่ะ
แล้ว ค่ะ รายได้นี่ อยู่ประมาณไหนคะในการขาย
ก็ขึ้นอยู่กับช่วงถ้าเป็นช่วงเทศกาลอย่างนี้ก็จะ พันอัพขึ้นเนาะแต่ว่าถ้าเป็นช่วงธรรมดาก็ใกล้ๆพัน400-500บ้างแล้วแต่วันฝนตกก็น้อยหน่อย
ค่ะ
เนี่ยค่ะ
แล้วที่วัดนี่ก่อนที่จะมาเป็นป่าช้าคาเฟ่นี่ประวัติเป็นยังไงบ้างเหรอคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นป่าช้าเก่าเนาะค่ะว่าเล่ากันมาว่าแต่ก่อนน่ะตรงต้นโพทางด้านนู้นเนาะก็จะ เหมือนไม่เด็กที่เขาแท้งหรือว่าตายเขาก็จะมาขุดหลุมฝังไว้ตรง
ค่ะ
บริเวณใต้ต้นโพแล้วก็ในส่วนของ คนสมัยก่อนเนาะเขาก็จะมาเอากระดูกของบรรพบุรุษเนี่ยมาไว้ที่วัดเขาก็จะสร้างเป็นสถูปอยู่เนาะที่เราเห็นอยู่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถึงบริเวณเนี้ยเป็นป่าช้าทั้งหมดเลย
ค่ะ
อ่า
อืม
แต่ว่าเนี่ยแปลงป่าช้าเพราะว่าตอนที่ว่าทางท่านพระอาจารย์ มาทำความสะอาดกวาดถางมันมีความร่มรื่นเนาะของต้นไม้ใหญ่แล้วก็ลมเย็นสบายท่านก็เลยมีแนวคิดว่า
ค่ะ
น่าจะปรับปรุงพัฒนามาเป็นร้านค้าอ่ะเริ่มจากมีร้านกาแฟก่อนร้านเดียวเนาะแล้วก็แม่ค้าก็เริ่มมาเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพเอาให้แก่คนในชุมชน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอกระแสของป่าช้าแค่ชื่อว่าป่าช้า คาเฟ่คนก็เอ้า รู้สึกว่าสะดุดหูก็อยากมา
ค่ะ
ลองดูว่าที่นี่เป็นยังไง
ค่ะ
ก็เลยทำให้ มีแค่ร้านกาแฟก็มีผักมาข้าวมาก๋วยเตี๋ยวส้มตำ
ค่ะ
ร้านป้ามาเนี้ย
โห
ก็เป็นการสร้างงานสร้างอาชีพให้คนชุมชนอย่างป้านี่มีงานประจำละก็จะเป็นรายได้เสริมเพราะว่าเศรษฐกิจยุคนี้เนาะทำงานอย่างเดียวมันไม่พอต้องเลี้ยงครอบครัวอย่างเงี้ย
ค่ะ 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 ขอบคุณนะคะ
ค่ะ